ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่อาจารย์ ให้แฟนเรางานโอเคอาจารย์เดี๋ยวผมจะไปติดต่อโรงเรียน ตอนนี้ป้าอนุมัติแล้วก็เดี๋ยว รอป้าคำนวณให้ทีนึง อาจจะเป็นโปรกาแฟโปรโกโก้นะครับสองอย่างนี้นะครับรอติดตามได้เป็นโปรกาแฟ โปรโกโก้นะครับขอบคุณอาจารย์ครับเดี๋ยวเจอหน้าอาจารย์ขอกอดอาจารย์หอมแก้มอาจารย์ทีหนึ่งเนาะคิดถึง อาจารย์ไปด้วยดีใจกับอาจารย์ไปด้วยกันเมืองกาญอาจารย์เอารถมาจอดบ้านผมมาได้รถผมไปรถผมนั่งผมไปคนเดียว ไปดูคลิปให้อาจารย์ด้วยนะครับ FC ทุกคนไปดูคลิปอาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ถูกปิดกั้น นะครับ สัญญาณหมุนใช่ป่ะยานดูดคลิป ไม่เป็นไรมันดูดไป ไม่รักน้องทีได้อย่างไรทำกิจกรรมดีๆเสมอขอบคุณป่ามากๆครับขอบคุณอาจารย์พิชัยมากๆครับแล้วก็ฝาก FC 400 กว่าคนนะครับไปอุดหนุนโปรผมด้วยนะครับ ผมอยากทำคุณงาม ผมอยากทำคุณงามความดีให้กับบ้านเกิดของผมสักครั้งในชีวิต อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆอาจจะไม่ได้ใหญ่แต่ก็พร้อมที่จะช่วยพี่น้องช่วยน้องๆ ช่วยน้องๆนะครับตรงนี้ นะครับผมอยากทำก็ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ ช่วยกันมา ฝาก FC ทุกคนนะครับนะ ใครอยากจะช่วยผม ให้ไปช่วยอุดหนุนสินค้าดีกว่าเนาะนะครับอุดหนุนสินค้า นะครับ อุดหนุนสิไม่ต้องอุดหนุนสินค้าเนาะ ใครอยากจะช่วยผมจริงอยากจะช่วยน้องๆไปอุดหนุนสินค้าเดี๋ยวผมจะแจ้งพรุ่งนี้นะครับ คือผมจะแจ้งพรุ่งนี้นะ ผมจะแจ้งพรุ่งนี้นะครับว่าทำโปรอะไรบ้างผมรอจากน้องแอนอยู่ป้ากำลังคุยกับน้องแอนแต่เมื่อกี้ผมคุยกับป้าแตนแล้ว ป้าแตนอนุมัติ ดีใจดีใจครับ <laughs> และดีใจทั้งสองอาจารย์พี่ชัดจะไปด้วย ผมมีเพื่อนไปแล้วไปอาจารย์ครับไปทำคอนเทนต์กันอาจารย์โอ้ขอบคุณมากๆครับสำหรับสติกเกอร์ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ สำหรับค่าสติกเกอร์น้ำใจนะครับขอบคุณมากๆเลยปู่ย่าพอพามาดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับผมตั้งใจนะครับนะผมจะทำให้ดีที่สุด ป้าอนุมัติแล้วนะครับป้าอนุมัติแล้ว นะครับแต่ป้าเดี๋ยวป้าคำนวณแต่อาจจะมีโปรกาแฟ โปรโกโก้เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า200โปรหรือ300โปรดี นะครับ ผม จะใครอยากจะช่วยผม นะครับไปอุดหนุนสินค้า ไปอุดหนุนสินค้านะครับไปอุดหนุนสินค้าของบริษัทมันโอมโปร2โปรผมจะทำโปรกาแฟโปรโกโก้ นะครับซึ่งมันมีโปรอยู่ นะครับตรงนี้ฝาก FC สานฝันให้ผมด้วยสานฝันให้น้องๆโรงเรียนเมืองกาญจน์เดี๋ยวผมจะไปที่โรงเรียน นะครับ รักลุงป้าต้องรักนาทีด้วยค่ะเพราะเขาเดินคู่กันมานานขอบคุณมากครับ เย้ FC เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับงานนี้อย่าให้ผมล้มเหลวนะครับ ทำให้ได้200โปรนะครับเดี๋ยวผม จะเสียหน้า เดี๋ยวผมจะเสียหน้าไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะถูกเยาะเย้ยว่าทำได้แค่นี้แค่นี้ สบู่เหลวอาจารย์อะไรสบู่เหลวอาจารย์ อะไรวะ ผมดีใจที่อาจารย์พิชัดไปนะครับนะ ผมว่าจะไปเลี้ยงข้าวอาจารย์พิชัดสักหน่อย ขอบตาดำหมดแล้ว ดีใจด้วยคุณทีครับผมขอบคุณมากสบู่ด้วยบอสสบู่ มันจัดโปรไม่ได้นะฟ้าเพราะว่าต้นทุนมันถูก จริงๆนางฟ้าสบู่มันต้นทุนมันถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันจะเอาโปรกาแฟโกโก้นี่แหละ นะครับ นะอาจารย์พิชัดหัวเราะ <laughs> จะได้ไปช่วยน้องๆนะครับเราจะไปทำกิจกรรมกัน ผมกับอาจารย์อัด อะไรนะ story อะไรครับ15,000โปรโมชั่นเลยคนติดตามเป็นแสนอะไรเนี่ยผู้ติดตามผมให้27,000ผมเป็น YouTube ช่องเล็กๆนะครับสร้างคุณงามความดีไม่ได้ก็จะสร้างปัญหากับสังคม วันนี้ผมอยากตอบแทนบุญคุณ นะครับการที่เราได้มาอยู่เมืองกาญจน์ตอบแทนแผ่นดินที่เราอยู่ในจังหวัดเขา นะครับเราต้องช่วยตอบแทน นะครับใครจะหาว่าผมเอาโปรมาหากินไม่สนใจ ผมทำมาหากิน ชวนคุณธนันไปด้วยสิ โหพี่ธนันมาไกลนะแกจะมาเหรอค่าน้ำมันก็ไกลอยู่นะ ผมก็อยากชวนนะผมเรียนเชิญยูทูบเบอร์ทุกๆคนเลยดีกว่าอิสระด้วยผมเรียนเชิญพี่น้องยูทูบเบอร์ที่อยู่ใกล้เคียง ที่อยู่บริเวณนี้ ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันดีกว่า นะครับฝากทุกท่านเดี๋ยวผมฝากโอ๊ตพัทยาด้วยฝากป่าช่างแม่งฝากนางมานฝากนางฟ้า แล้วก็ฝากอาจารย์พิรชัดฝากทุกๆช่องเลยที่อยู่พวกเราแล้วก็ฝากทุกคน พี่บังออนช่วยบอสเย่เย่พี่บังออนช่วยบอสใครอ่ะแน่นอนจะต้องช่วยกันน้องนางฟ้าขอบคุณมากๆครับพี่บังออน <coughs> พี่ปูนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ BUP สวัสดีครับคือผมพี่สุมนสวัสดีครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ผมชวนพี่นิรนามมานะ ผมชวนพี่นิรนามมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะโทรหาแกอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าแกไลฟ์สดหรือเปล่า นะครับเราอาจจะมานอนเมืองกาญกัน ทำอะไรกินที่เมืองกาญกัน นะครับซึ่งมันเป็นบ้านผมตรงนี้ นะครับอยากจะทำกิจกรรมดีๆ นะครับให้กับทาง โรงเรียนหรือ ที่ธุรกันดารจริงๆผมอยากให้ตีเห็นภาพจริงๆ โว้ โอเคโอเค เดี๋ยวผมโทรหาน้องผมก่อนน้องมาแล้ว